นักเรียนหน้าจอครูไปหาหนูหรือยังครับลูก
มาแล้วค่ะมาแล้ว
อ่ะไปแล้วนะ
มาแล้วครับ
ค่ะ
อ่ะอันดับแรกนะครับครูจะสอนในส่วนของทำนองเสนาะก่อน สอนทำนองเสนาะเสร็จปุ๊บครูจะแบ่งจำนวนพยางค์นะครับให้หนูไปฝึกท่องที่จะต้องใช้ในการอัดคลิปวิดีโออันดับแรกนะครับกลอน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยเป็นบทร้อยกรองประเภทกลอนนะครับ ประเภทกลอนนะโครงโลกนิตประเภทประเภทโครงใช่ไหม วิชาเหมือนสินค้าประเภทกาบกาบยานีสิบเอ็ดโครงโลกนิตประเภทโครงโครงสี่สุภาพส่วนตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเป็นประเภทกลอนและเป็นประเภทกลอนแปด นะครับกลอนแปดทำไมเขาถึงเรียกว่ากลอนแปดเพราะจำนวนพยางค์นะครับครูจะขออนุญาตใช้คำว่าพยางค์เนาะนะครับเออบางทีมันก็อาจจะเป็นคำแต่ว่าตามฉันทลักษณ์ของบทร้อยกรองเนี่ยเราจะต้องอ่านเวลาเราจะอ่านเป็นพยางค์ดังนั้นจำนวนพยางค์หรือจำนวนคำเนี่ยจะอยู่ที่แปดคำแต่เวลาเราไปแต่งบทประพันธ์มันจะไม่แปดคำเป๊ะๆมันจะอยู่ที่เจ็ดนะครับถึงเก้าคำโดยประมาณแต่ถ้ามันเกินนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับบางวรรคอาจจะเกินเก้าคำไปก็ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้านับดูแล้วมันจะมีแค่แปดเขาก็เลยเรียกว่ากลอนแปด หรือกลอนสุภาพมันก็คืออันเดียวกันนะลูกกลอนแปดหรือกลอนสุภาพเนาะเพียงแค่ว่าผู้ประพันธ์น่ะเขาจะใช้ในรูปแบบหรือว่าลักษณะใดส่วนผู้แต่งตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นก็คือ ด้านล่าง นี่ เพิ่มสวัสดิ์วรรณกิจนะครับเวลาเราไปเจอบทประพันธ์ประเภทร้อยกรองมันจะมีชื่ออยู่ด้านล่างนะลูกมันคือชื่อผู้แต่งผู้ประพันธ์ผู้ทรงนิพนธ์ผู้ทรงพระราชนิพนธ์แล้วแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ที่จะใช้นะครับมันก็คือการแต่งเหมือนกันดังนั้นมันจะอยู่ด้านล่างตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นก็คือเพิ่มสวัสดิ์วรรณกิจเป็นผู้ แต่งขึ้นมานะครับแต่งจากอะไรล่ะแต่งจากสุภาษิตเหมือนกันนั่นแหละ นะครับแต่งจากสุภาษิตสุภาษิตนี้มาแต่ไหนมาจากภาษาบาลีนะครับ ที่เขากล่าวไว้ว่าอัตตาหิอัตตโนนาโถ เคยได้ยินคำนี้ไหมลูกอัตตหิอัตตโนนาโถอ่านั่นแหละนะครับโครง
เคยค่ะ
กลอนแปดตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมาจากสุภาษิตบาลี ตนอัตตหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นก็คือที่ไปที่มานะครับอ่ะอันดับแรกมาฟังทำนองเสนาะก่อนนะครับทำนองเสนาะ เราเกิดมาทั้งที่ชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขายัน ควรคะนึงพึ่งตน ทนกาดฟัน คิดบากบันตั้งหน้า มานา นำ กสิกิจ พาณิชยาการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดผ่านหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจ เป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญา เป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน พ้นจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอา ยิ้มรับ ไม่ขับสาย สับในดินสินในน้ำออกคลำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ยอ่านะครับนี่ก็คือท่วงทำนองของกลอนแปดตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พอได้เนาะ นะครับมันก็ทำนองมันทำนองเดียวกันกับสังทองตอนกำเนิดพระสังนั่นแหละลูกที่เป็นประเภทกลอนเหมือนกันแต่เป็นกลอนบทละครหรือว่าหรือว่ากลอนแปดกลอนสุภาพนั่นแหละนะครับมันก็ใช้ร่วมกันได้โอเคเมื่อเดี๋ยวค่อยไปฝึกทำนองอีกทีนึงสำหรับนักเรียนนะครับลำดับต่อไปครูจะให้นักเรียนแบ่งจำนวนพยางค์ในการอ่าน ถ้าเป็นกลอนแปดหรือกลอนสุภาพ ถ้าวรรคไหน นักเรียนคนไหนยังไม่ได้ปิดไมค์ให้ครูลูกมันเสียงดังครึกครักครึกครักอยู่เลย ปิดไมค์ให้ครูหน่อยครับ นักเรียนคนไหนยังไม่ได้ปิดไมค์ให้ครูลูกปิดไมค์ให้ครูหน่อยครับ อ่า ให้นักเรียนนะครับ ขีดการแบ่งจำนวนพยางค์นะครับในการอ่านกลอนแปดให้ครูด้วยทำตามครูได้เลยนะครับอ่ะ ครูขออธิบายถ้าวรรคไหนนะครับมีจำนวน แปดพยางค์นะครับถ้าวรรคไหนมีจำนวนแปดพยางค์การแบ่งพยางค์ก็คือ สาม สอง สาม นะครับถ้าวรรคไหนมีแปดพยางค์การอ่านจะต้องแบ่งสาม สอง สาม แต่ถ้าวรรคไหน มีเก้า เราจะแบ่ง สาม สาม สามอันนี้คือสากลโดยทั่วไปนะครับส่วนถ้ามันมีสิบมีเจ็ดเราก็ต้องไปดูบริบทอีกหนึ่งครั้งแต่ครูจะขออธิบายในส่วนแค่แปดกับเก้าถ้าแปดเราจะแบ่งสาม สอง สามถ้าเก้าเราจะแบ่งสาม สาม สามโอเคนะอ่ะเรามาดูทีละวรรควรรคที่หนึ่งเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งมีกี่พยางค์ แปดนะครับ แปดเมื่อมีแปดเราจะต้องแบ่งสาม สอง สาม ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกา อ่ะเราเกิดมา ทั้งทีชีวิตหนึ่งขีดเลยนะครับขีดตามครูเลยนะหนูจะได้ไปอ่านให้ถูกต้องครูอนุญาตให้ดูบทได้เหมือนเดิม เราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งแปดสามสองสามต่อมาอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยันแปดพยางค์เช่นกันสามสองสาม อย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยัน ควรคะนึงพึ่งตนทนกัดฟันสามสองสามมีอยู่แปด ควรคะนึงพึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำแปดพยางค์เช่นเดิมคิดบากบั่นตั้งหน้ามานะนำต่อมา วรรคนี้พิเศษมีมากกว่า แปดมีมากกว่าเก้าเราจะแบ่งอย่างไร กสิกิจ พนิชยการ งานมีเกียรติ แบ่งอย่างนี้นะครับ กสิกิจพาณิชยาการงานมีเกียรติตรงพนิชยาการเวลาหนูท่องหนูต้องรวบให้ทัน อย่าย้ำเหยียด พานหา ว่างานต่ำ อย่าย้ำเหยียดพานหาว่างานต่ำ สีเหลืองอาจมองไม่ชัด ต่อมาหรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรมครูขออธิบายตรงวรรคนี้นะลูกมันอ่านได้สองแบบนะหรือว่าหนูจะแบ่งวิชาก็ได้แบ่งตรงนี้ก็ได้ได้สองอย่างนะหรือจะชอบวิชา อุตสาหกรรมแบบนี้ก็ได้เพื่อให้เกิดความไพเราะแต่ตามรูปแบบของการแบ่งจะต้องแบ่งสาม สาม สามเพราะว่ามันมีเก้าดังนั้นใครจะอ่านรูปแบบไหนก็ได้ครูอนุญาตนะครับอาจจะเลือกอ่านแบบเกิดความไพเราะหรือว่าจะเอาตามฉันทลักษณ์หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรมสาม สาม สามเพราะมันมีเก้าพยางค์นะครับ เชิญเลือกทำตามถนัดอย่าผัดวัน เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัด วัน มีสาม สาม สามมีเก้าพยางค์ เอาดวงใจ เป็นทุนหนุนนำหน้า เอาปัญญา เป็นแรง มุ่งแข่งขัน เอาความเพียร เป็นยานประสานกัน ผลจะบรรลุสู่ ประตูชัย เงินและทอง กองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้า ยิ้มรับ ไม่ขับใส ทรัพย์ในดิน สินในน้ำออกคล่ำไป แหลมทองไทยพร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ยอ่าให้นักเรียนขีดตามครูได้เลยในการแบ่งท่วงทำนอง และก็แบ่งการอ่านของกลอนแปดตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เดี๋ยวครูจะ แคปหน้าจอตัวนี้นะครับส่งเข้าไปใน อัลบั้มสรุปภาษาไทยให้อีกหนึ่งครั้งถ้าใครจดไม่ทัน อ่า ดังนั้นให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งรอบนะครับฟังอีกหนึ่งรอบว่า เวลาท่องนะครับเวลาท่องบทอาขยานให้เป็นทำนองเสนาะเนี่ย หนูจะต้องหยุดหายใจในช่วงที่มีการแบ่งการอ่าน ให้ถูกต้องบางคนส่งคลิปมาครูให้แก้นะครับถ้าครูให้แก้หนูก็ต้องแก้นะครับลูกเออดังนั้นก็คือ แบ่งพยางค์ให้ถูกไม่ใช่อ่านรวบเดียวเพราะครูพาแบ่งแล้ว เราเกิดมาทั้งที่ชีวิตหนึ่ง อย่าหมายพึ่ง ผู้ใด ให้เขายัน ควรคะนึง พึ่งตน ทนกัดฟัน คิดบากบันตั้งหน้า มานะอานำ กสิกิจพนิชยาการงานมีเกียรติ อย่ายามเหยียดผ่านหา ว่างานต่ำ หรือจะชอบวิชาอุตสาหกรรม เชิญเลือกทำตามถนัด อย่าผัดวัน เอาดวงใจ เป็นทุน หนุนนำหน้า เอาปัญญาเป็นแรงมุ่งแข่งขัน เอาความเพียรเป็นยานประสานกัน คนจะบรรลุสู่ประตูชัย เงินและทองกองอยู่ประตูหน้า คอยเปิดอ้า ยิ้มรับ ไม่ขับสาย สับในดินสินในน้ำออกคลำไป แหลมทองไทย พร้อมจะช่วยอำนวยเอ่ยอ่านะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ดังนั้นสิ่งที่ครูต้องการนะครับลูกสิ่งที่ครูต้องการหนึ่ง แบ่งจำนวนพยางค์ให้ถูก นะครับแบ่งจำนวนพยางค์ให้ถูกตามที่ครูพานักเรียนขีดขั้นเอาไว้สอง รอเรือควบกล้ำ สามนะครับครูจะเน้นสิ่งสำคัญก็คือเอ่อสำคัญที่น้อยที่สุดกับเพื่อนนั่นก็คือน้ำเสียงเพราะว่าบางคนนะครับก็พยายามสุดความสามารถแล้วนะครับก็เอาเท่าที่ตนเองสามารถท่องได้แต่ไม่ให้ท่อง เป็นร้อยแก้วบางคนส่งมาเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขาหยันเธอส่งมาอย่างนี้ห้ารอบครูก็ส่งให้ไปแก้ห้ารอบ นะครับ ขอให้มันเป็นทำนองสักนิดหนึ่งก็ยังดีพยายามให้ถึงที่สุด เนาะเราเกิดมาทั้งทีชีวิตหนึ่งอย่าหมายพึ่งผู้ใดให้เขายันแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเอาเป๊ะๆเหมือนครูก็ได้แต่ถ้าใครสามารถทำได้ก็ทำนะครับลูกมันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นการฝึกเนาะห้องหนึ่งก็มีหลายคนนะครับที่น้ำเสียงดีมากนะน้ำเสียงดีมากอย่างเช่นมะตูมเนี่ยนะครับมะตูมก็ถือว่ามีพรสวรรค์ในด้านของเรื่องการอ่านทำนองเสนาะก็ฝึกบ่อยๆมันจะเป็นประโยชน์การฝึกท่องทำนองเสนาะนี้นะครับลูกมันก็อาจจะส่งผลในเรื่องของการร้องเพลง อาชีพอาจจะเป็นศิลปินได้ นะครับมันก็จะฝึกสมาธิฝึกอะไรฝึกเสียงฝึกสำเนียงฝึกลมหายใจมันฝึกอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถฝึกได้นะครับก็ตั้งใจโอเคนะ มีนักเรียนคนใดจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับลูก โล แป๊บหนึ่งเด้อ หน้าจอครูหาย เด็กๆมีใครจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไหมครับลูกที่เป็นกลอนแปด ดังนั้น ย้ำนะลูกย้ำนะว่า หน้าครูหายไปไหนลูก แป๊บหนึ่งเด้อ นักเรียนเห็นครูไหม
ครูคะไม่มีการบ้านไหมคะ
หนูเห็นหน้าครูนะ
นักเรียนเห็นครูไหมทำไมครูไม่เห็นหน้าครูเลยอยู่บนจอครู
หนูเห็นหน้า
ครูหายไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะโอเคเห็นแล้วนะครับมันมีสองหน้าเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ พอเท่านี้ การบ้านไม่มี การบ้านไม่มีเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะมาถอดคำประพันธ์นะครับถอดคำประพันธ์และก็ความสำคัญของตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดังนั้นเสาร์อาทิตย์ให้หนูไปฝึกท่องนะครับลูกไม่ต้องรีบส่งก็ได้เอาให้ดีที่สุด นะครับเอาให้ดีที่สุดสิบคะแนนเหมือนเดิมย้ำว่าห้องหนึ่งนะครับส่งงานดีอยู่แล้วส่งงานครบทุกคน เนาะ ครูเป็นคนไม่ห่วงคะแนนนะครับส่งงานครูมา ครูก็ให้คะแนน อืมโอเคเนาะ ถ้าอ่ะใครที่สามารถเปิดกล้องได้เปิดกล้องให้ครูหน่อยครูจะแคปไว้ นะครับ อ่ะเอาหน้าแรกก่อนนะอ่ะเปิดกล้องให้ครูหน่อยลูกใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวครูจะส่งคลิปที่ครูท่องเป็นตัวอย่างนะครับลูกเข้าไปในกลุ่มอีกทีนึงให้หนูไปฝึกท่องเสาร์อาทิตย์ จะพยายามไม่ให้การบ้านเนาะเดี๋ยวมัน ครูเข้าใจหนูแหละนะครับ ตอนนี้ครูก็เรียนป.โทอยู่การบ้านครูก็เยอะเหมือนหนูนั่นแหละ นะครับไม่รู้จะทำอะไรก่อนอะไรหลัง นะครับ <laughs> ทุกวันนี้เวลาเสาร์อาทิตย์ครูไม่ใช่เวลาว่างแล้วนะ เป็นเวลาหลัก จันทร์ถึงศุกร์คือเวลาว่าง ถ้าใครมีโอกาสก็เรียนให้สูงๆนะครับลูกก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่เราอ่ะพร้อมนะเอายิ้มอยากทำท่าไหนก็ได้ที่สุภาพห้ามชูนิ้วกลางห้ามชูสามนิ้วนะลูก <laughs> อ่ะพร้อมหนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวนะ อีกรูปหนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะโอเคนะครับ เวลาที่เหลืออีกครึ่งชั่วโมง ให้หนูไปพักผ่อนได้ ใครที่จะ ยังไม่ได้ส่งงานเก่าครูก็ไปทำให้เสร็จส่งมาให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ และก็ออกจากกลุ่มได้ครับลูก
ครูคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ครูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ลูกสวัสดีครับ